เจอกันอีกแล้วนะคะ Toyjoy USA ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละค่ะ คือนั่งอยู่หน้าบ้าน ทุกเช้าเลยนะคะ ก็จะต้องมานั่งดูสัตว์นะคะ แถวแถวนี้ค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย ช่วงหลังนี้จะมีชิปมังนะคะ มาเยอะมาก แปดถึงสิบ ตัวเลย ก็ทั่วไปหมดเลยนะคะ ดู อันนี้ก็สลับวิ่งกันไปวิ่งกันมา แอปเปิลก็ทาน crack corn ก็ทาน ถั่วก็ทาน ทานทุกอย่างเลยนะคะ ก็เราก็มานั่งอยู่หน้าบ้าน ก็ดูไปถ่ายไปนะคะ ดูวิ่งไปวิ่งมา แทบจะเวียนหัวเหมือนกันนะคะเนี่ย ดูสิคะ ซนมากเลยเนี่ยค่ะ เสียงดังด้วยนะคะ ลองดูนะคะ ดูเขาวิ่งสิมีนกมากเลยนะคะ แถวหน้าบ้านเนี่ย มี pigeon มี dove มีอีกา มีนกนางนวล แล้วก็มีตัวเล็กๆนะคะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเรียกนกอะไร มี blue jay นะคะ เขาก็จะมาทานเนี่ยค่ะ อาหารนี่ก็คือทานหลายหลากมากเลย หลายชนิดหลายสัตว์นะคะ ก็ดูแล้วก็เพลินดีนะคะ ดูสิคะ นี่นกอะไรก็ไม่ทราบนะคะ สวยค่ะ บางตัวเนี่ย มันจะมีสีสดใส แล้วก็ตัวเล็กกระจิ้วเดียวนะคะ แทบจะมองไม่เห็น มันจะกลืนไปกับ เอ่อ gravel ที่อยู่หน้าบ้านเลยนะคะ มันก็เป็นอะไรอย่างหนึ่งที่ออกมานั่งทานกาแฟ แล้วก็นั่งดูเขาเนี่ยค่ะ มันเพลิน เพลินมากๆเลยนะคะ ยอดไม้นั่นน่ะ pigeon นะคะน่ะ อันนี้ตัวชิปมังนะคะเนี่ย ดูค่อยๆพูดก่อน ขึ้นมากินถั่ว ตอนแรกก็วางไว้บนโต๊ะ ตอนหลังอยากจะรู้ว่าเขากล้าเข้ามาขนาดไหน ก็เลยมาวางไว้ที่หว่างขา กระโดดขึ้นมาจนได้นะคะเนี่ย แต่เป็นแค่ตัวเดียวนะคะ ตัวอื่นไม่ไม่มาตัวอื่นอยู่ข้างอยู่รอบๆด้านนะคะ มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวที่ขึ้นมา จ๊ะเอ๋ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย และตอนนี้นะคะ มี pigeon มา โอ้โห เต็มมาก เยอะมากเลย เป็นฝูงเบ้อเลย แถมยังจะมีอีกาออกมาอีก มันเหมือนกับแบ่งแบ่งข้างกันเลยนะคะ อีกาจะอยู่ข้างซ้าย pigeon จะมาทานอยู่ข้างขวา ดูสิคะ ไม่เคยเห็นวันไหนที่มีมามากขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย โอ้โห สุดๆไปเลย ระหว่างอีกากับ pigeon โอ้โห วันนี้นะคะ มีสัตว์หลายชนิดมากเลย ที่ได้มาให้เห็นนะคะ แล้วก็ให้ได้อัดเทปทำคลิปอันนี้ขึ้นมาได้นะคะ คุณชิปมังคนนี้เนี่ย จะตั้งชื่อว่ายังไงดี คงจะต้องขอคิดดูแล้วล่ะค่ะเนี่ย หรือจะปุ๊กลุกดี โอเคนะคะ ช่วงนี้นะคะกวางนะคะ ตัวผู้เนี่ย เขาเขาจะหักหมดเลยนะคะ อันนี้ก็บิ๊กบัคนะคะ ถ่ายเมื่อตอนหน้าหนาวที่ผ่านมานี้เอง ตอนที่เขากำลังสวยเลย แต่ตอนนี้เนี่ยเขานั้นนะมันหลุดออกไปแล้ว แล้วก็กำลังจะงอกใหม่นะคะ เพื่อที่ว่าจะให้พร้อมกับหน้าหนาวปีที่จะถึงนี้ เพื่อเป็นฤดูการผสมพันธุ์ช่วงนั้นนะคะ แล้วก็ส่วนพวกตัวเมียตอนนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็กำลังจะท้องนะคะ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยดูสิคะ คือเริ่มท้องเนี่ยท้องจะใหญ่กันแล้ว แล้วก็เขาก็จะเริ่มออกลูกอีกสักประมาณ สองสาม เดือนนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ Toyjoy USA บ๊ายบาย